3เหตุผลหลักที่สมชายพลาดสว วิเคราะห์โดยเทพไทยเสนพงศ์ซึ่งตอนนี้ผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์การเมืองเต็มตัวแล้ว
แล้วจะให้เขาไปทั่วร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำแบบนักโทษชายทักษิณชินวัตรได้ยังไงอะคะ
ไม่ได้ใส่กำไลข้อเท้าอยู่ไม่ใช่กำไลทองหัวดอกบัวนะฮะกำไล
ใช่ป่ะอืม
EM
ใช่ค่ะ
ออกนอกเขตพื้นที่ปุ๊บมันเตือนไปเลยกรมคุมประพฤติโทรหาเลยว่าเทพไทยเธออยู่ที่ไหนเนี่ยเธอไม่ได้ขออนุญาตฉัน
ผมแค่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ปทุมธานีเองฮะ
บ้านอยู่นนทบุรีนะแจ้งว่าจะต้องมาอยู่ที่นนทบุรีกรมคุมประพฤติก็เคร่งมากเลยถ้ามันตืดแปลว่าเธอออกนอกเขตจังหวัดนนทบุรีปรากฏเทพไทยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเลยนนทบุรีไปนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ไม่มีป้ายนี่ว่าตรงนี้มันเลยนนทบุรีแล้วนะ นั่นคือเรื่องของเทพไทยจบละ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เทพไทยวิเคราะห์3เหตุผลหลักที่สมชายพลาดสวนะครับ
ค่ะ
เนื้อความบอกว่าเมื่อผลของการเลือกตั้งสวชุดใหม่เสร็จสิ้นแล้วผลที่ออกมาอาจจะถูกใจบางกลุ่มและถูกใจบางพวกก็เป็นเรื่องธรรมดาของทางการเมืองนะครับซึ่งจะต้องมีการชิงไหวชิงพริบมีการวางแผนเล่นเกมล็อบบี้บล็อกโหวตสารพัดรูปแบบเพื่อให้ฝ่ายตนเองประสบความสำเร็จนับตั้งแต่มีการประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสวเป็นต้นมาเทพไทยเสนพงศ์บอกว่าผมยังไม่เคยแสดงความคิดเห็นเรื่องสวผ่านสื่อต่างๆเลย แต่เมื่อมีการเลือกตั้งยุติแล้วจึงอยากจะแสดงความเห็นในฐานะผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองในบางประเด็นเท่านั้น คุณเทพไทยบอกผมรู้สึกแปลกใจที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีที่ไม่เคยเข้าทำเนียบรัฐบาลได้เลยเนี่ยนะครับได้รับการเลือกตั้งเป็นสว ไม่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสวทั้งที่มีคุณสมบัติครบเพียบพร้อมไปทุกอย่างถ้าหากจะได้รับการเลือกตั้งเป็นสวเข้ามาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดแต่การพลาดจากตำแหน่งสวสิเป็นเรื่องแปลกประหลาดและเกินความคาดหมายมากเหลือเกิน สาเหตุที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์พลาดการเป็นสวน่าจะมาจากเหตุผลหลักๆ3ประการดังต่อไปนี้ครับ 1. การจัดตั้งผู้สมัครสวไม่ครอบคลุมทั้งประเทศทำกันเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือทำให้สามารถผ่านระดับอำเภอจังหวัด และเมื่อเข้าสู่รอบระดับประเทศซึ่งต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากการเลือกไขว้จากผู้สมัครทุกกลุ่มทั้งประเทศก็เป็นเรื่องยากที่จะผ่านด่านเข้ามาได้ 2. น่าจะมาจากกลุ่มต่อต้านคุณสมชายเพื่อไม่ให้ผ่านเข้ามาเป็นสวเพราะถ้าเป็นสวแล้วก็จะเป็นแคนดิเดตประธานวุฒิสภาแย่งกับกลุ่มสวสายสีน้ำเงินทำให้คุณสมชายถูกเตะตัดขาออกไปซะก่อน 3. คุณสมชายมีกระแสขั้วตำแหน่งประธานวุฒิสภามาแรงมากสังคมเกิดความกลัวระบอบทักษิณจะครอบงำวุฒิสภาจึงถูกต่อต้านจากกลุ่มผู้สมัครสวสายทั่วไปที่เขม่นความเป็นน้องเขยคุณทักษิณและไม่ได้คะแนนจากกลุ่มผู้สมัครสวสายสีน้ำเงินที่แพ็กทีมกันมาเป็นอย่างดี การที่มีสมาชิกพรรคเพื่อไทยบางคนออกมาแก้เกี้ยวอธิบายต่อสังคมว่าปรากฏการณ์ที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์พลาดตำแหน่งสวเป็นการแสดงว่ารัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยไม่ได้เข้าไปจัดตั้งหรือแทรกแซงการเลือกตั้งสวเป็นเหตุผลในการอธิบายโดยใช้วิกฤตเป็นโอกาสเท่านั้นเองในความเป็นจริงต้องยอมรับว่าการวางแผนและการบริหารจัดการของสายสีน้ำเงินมีความเป็นมืออาชีพมากกว่าสายสีแดงและสายสีส้มเป็นอย่างมาก การที่คณะก้าวหน้าออกมารณรงค์เคลื่อนไหวให้มีการสมัครสวจำนวนมากแต่ไม่มีการบริหารจัดการทำให้ผู้สมัครแต่ละคนต่างคาดหวังว่าตัวเองจะได้รับเลือกเป็นสวจึงไม่มีใครยอมใครสร้างดาวกันคนละดวงทำให้ไม่ประสบความสำเร็จไม่เหมือน กับสวกลุ่มสายสีน้ำเงิน ที่เงียบเคลื่อนไหวใต้ดินบริหารจัดการซักซ้อมกันเป็นอย่างดีจึงประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งได้อันดับต้นๆส่วนที่พลาดเป้าไปบ้างก็ยังอยู่ในกลุ่มรายชื่อผู้สำรองอีกหลายคนคุณเทพไทยปิดท้ายว่าถ้าเป็นสนุกเกอร์แล้วก็ยอมรับเลยว่ารอบนี้สีน้ำเงินกินแดงกินส้มกินฟ้ากินเหลืองกินจนหมดกระดานเลยจ้า
เฮ้ยเขาทำงานท้องที่ได้แบบว่าเงียบอะพี่ปู
คุณอย่าลืมนะ อนุทินเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยชาดาเป็นรัฐมนตรีช่วยเนวินคุมท้องถิ่นนะจ๊ะแล้วก็เนียนมากอนุทินนี่ออกมาบอกเลยว่าไม่ให้พรรคภูมิใจไทยไปข้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งสว
มท หนึ่งใช่ค่ะ ใช่ ก็ไม่เกี่ยวนี่
เด็ดไหมล่ะ
อ่าก็ถือว่าเราประกาศแล้ว
คนอื่นตายใจหมดเลยไม่กังวลกับ่สีน้ำเงินเลยไปพุ่งเป้าอยู่ที่สีส้มกับสีแดง
ใช่ใช จริงพี่
เสร็จ
มีคนบอกว่า อันนี้เป็นการแก้แค้นหรือเปล่าก็คิดได้เพราะไปริบกระทรวงดังๆเข้าไปหมดเลยนะคะแต่เอาละอย่างน้อยเนี่ยยังดึงมหาดไทยมาได้ยังดึงศึกษาธิการมาได้
เดี๋ยวนะ
ฮะ
และรัฐมนตรีศึกษาธิการดูสภาพด้วย
ง่อยเชียว
ดูสภาพด้วย
เอา
ดูสภาพด้วย
ไม่คำนึงถึงผลงานแต่คำนึงถึงว่าเราเอากระทรวงใหญ่มากอดได้
แล้วเอาไปก็ชิบหายเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรกับประเทศชาติฮะการศึกษาคงเจริญรุ่งเรืองด้วยรัฐมนตรีคนนี้หรอก
เขาไม่ได้คิดถึงประเทศชาติไงก็คิดถึงว่าเอามากอดไว้ได้คือจบ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งแค้นพี่ปูกัญชาไง
ใช
นอก่จากจะไม่ให้ผ่านพรบกัญชากัญชงแล้วเนี่ยยังจะเอากัญชากลับเข้าไปอยู่ในบัญชียาเสพติดให้มันหยามหน้าเรานะนี่เป็นนโยบายที่ทำให้เราเนี่ยได้คะแนนเสียงอย่างล้นหลามเมื่อการเลือกตั้งปี 62 ผ่านเข้ามาพอหลังจากนั้นปุ๊บนี่มันเหยียบหน้าเรานี่นะไม่เป็นไรเราเก็บความแค้นนี้ไว้ในใจแล้วก็รอ รอที่ว่าสสเอาไปก็ได้แต่สภาสูงเนี่ยอย่าคิดว่าจะผ่านอะไรง่ายๆนะ
คุณสุพรรณีบอกว่าเทพไทยก็อกหักหรือเปล่า อกหักเรื่องอะไรเจ๊ เขาลงสมัครอะไรก็ไม่ได้แล้วเขาจึงมาเป็นผู้วิเคราะห์ข่าว
จริงจริงจริง
เขาจะอกหักเรื่องอะไรตอบ
แล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนสีอื่นด้วยเขาเป็นคนเดิม
เขาจะอกหักเรื่องอะไรตอบ
อันนี้ถามเฉยๆใช่ป่ะ
<laughs> ถามเฉยๆ
พี่ปู
ทดสอบเสียงเพราะเมื่อวานเจ็บคอ
วันนี้ไม่เจ็บคอ
เมื่อคืนได้กินยาไปหลับตั้งแต่ สองทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวกลับบ้านเจ็บคออีก
เนี่ยก็เริ่มเจ็บแล้ว
พี่แต่ว่าก็ว่ากันไปนะคะสวก็บุรีรัมย์กิน น้องลิซ่าเอาเด็กบุรีรัมย์นะคะเด็กลูกหลานบุรีรัมย์นะคะ
<laughs>
บุรีรัมย์ทำถึงนะคะจะว่าไปช่วงนี้
ค่ะ